ภาพมันเบลอหรือเธอไม่ชัดเจน เหมือนเน็ตไม่ดีเหวี่ยงเข้าไปเหมือนคนไม่มีเน็ต เบลอ โอ้ยอ่ะกลายเป็น 4K แล้ว
เอามาลูกพี่เดินเข้ามา
ฮ่องกง 6 เมษายน 2540 ณัฐพัฒน์ เทิดธนการได้กำเนิดขึ้น
เป็นไงล่ะถนนเส้นนี้ไอเนี่ยมันมือซ้ายเป็นมือที่ไม่ถนัดของพี่เขา
พี่โดมองหาแต่สาวหมี่ป๊อกอีกแล้ว
ส่วนฉันนี่คือมือขวา มือที่ลูกพี่ถนัด เฮ้ยนี่รู้ความโหดเหี้ยม ได้ซิกเกอร์ซ้ายห้าซิกขวา ห้า ปืด ฮู ฮูเฮ้ยมือขวาของลูกพี่เราคือใครวะ
พวกเขาทั้ง3คนต่างก็มีชะตากรรมที่จะต้องเป็นมะเร็ง คนเล็ก ในเมืองใหญ่ ให้เสียงภาษาไทยโดย
อดีตพันธมิตร ตอนนี้เป็นนปช.